อาการปวดหลังส่วนล่างทำให้ฉันลำบากมาหลายเดือนแล้ว ไม่ใช่แค่เวลาทำงานขายของหรืองานบ้านเท่านั้น แต่ถึงแม้จะนอนพักผ่อนก็ยังรู้สึกอึดอัด โดยเฉพาะในวันที่ขายของอาการปวดจะลามไปถึงเข่าของฉันทำให้ฉันไม่สามารถขยับตัวได้ แม้แต่งานบ้านง่ายๆ หรือการยกของหนักก็กลายเป็นเรื่องยากสำหรับฉันมาก เมื่อเห็นฉันเจ็บปวดทุกวันทุกคนตั้งแต่สามีจนถึงลูกสาวก็อดกังวลไม่ได้ทั้งครอบครัวหวังเพียงปาฏิหาริย์จะช่วยให้ฉันผ่านช่วงเวลาที่ท้าทายนี้ไปได้ โชคดีที่เพื่อนบ้านแนะนำให้ฉันใช้ผลิตภัณฑ์Dulyn Sure ซึ่งทำให้ชีวิตฉันดีขึ้นกว่าเดิมมาก
ไป ปวดข้อมือ หลังจากที่ดื่มเข้าไปนะคะ ทำให้ฉันรู้สึกว่านมDulyn Sureเขาดีจริงๆเลยนะคะ ดื่มง่าย มีรสชาติอร่อย ทำให้เรานอนหลับ ไม่เป็นภาระให้กับลูกหลาน ใช้ชีวิตได้มีความสุข ลองดื่มดูนะคะ หอมมากค่ะ อร่อยค่ะ Dulyn Sureมีรสชาติหอมอร่อย ดื่มง่าย ดื่มแล้วนอนหลับสบายค่ะ